หมวดที่ 7 เป็นหมวดว่าด้วยกระบวนการพิจารณาผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ หมวดนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการพิจารณาผลิตภัณฑ์สมุนไพรซึ่งเราก็จะต้องทราบก่อนว่าการพิจารณา ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนี่ย ตามบทนิยามเนี่ย คืออะไรนะคะ กระบวนการพิจารณาผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ ก็คืออะไรคะ ถ้าดูตามบทนิยามการพิจารณา ในมาตราที่ 4ใช่ไหมคะที่เราเรียนไป จะมีบทนิยามเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ ตอนเราเรียนกันครั้งแรกเลยนะคะว่า มีบทนิยามเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ระบุไว้เป็นกระบวนการใช่ไหมคะ การพิจารณา กระบวนการพิจารณาผลิตภัณฑ์สมุนไพร ก็หมายความตั้งแต่การพิจารณาคำขอ ตรวจความถูกต้องของเอกสาร ประเมินเอกสารทางวิชาการต่างๆตรวจวิเคราะห์ตรวจสถานที่ผลิต นะคะนำเข้าขายเก็บรักษา หรือการตรวจสอบ เพื่ออะไรคะ กระบวนการพิจารณาก็เพื่อออกใบอนุญาตจะออกหรือไม่ออกนะคะ ออกใบอนุญาต ใบสำคัญการขึ้นทะเบียนตำรับ ใบแจ้งรายละเอียดใบรับจดแจ้งตลอดจนการพิจารณาใดๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรอันนี้ก็คือความหมายของกระบวนการพิจารณาผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะอย่าลืมความหมายเนาะ ทีนี้ อันนี้จะมีตั้งแต่มาตราที่54จนถึง57นะคะที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการพิจารณานะคะ กระบวนการพิจารณาสมุนไพรเนี่ยเขาบอกว่าให้เจ้าหน้าที่หรือบุคคล องค์กร หรือหน่วยงานดังต่อไปนี้ทำหน้าที่ประเมิน ตรวจสอบพิจารณาผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ วงเล็บหนึ่งเลยค่ะเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ซึ่งเลขาธิการมอบหมายนะคะตัวนี้ทำหน้าที่ในการประเมินตรวจสอบและพิจารณานะคะ สองก็คือเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีหรือผู้ซึ่งรัฐมนตรีมอบหมายนะคะ วงเล็บ3ก็เป็นเรื่องของผู้เชี่ยวชาญองค์กรผู้เชี่ยวชาญหน่วยงานของรัฐหรือองค์กรเอกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่ได้รับการขึ้นบัญชีตัวนี้ต้องมีการขึ้นบัญชีนะคะผู้เชี่ยวชาญหรือองค์กรผู้เชี่ยวชาญหน่วยงานรัฐต่างๆขึ้นบัญชีจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาและเลขาธิการมอบหมายให้ทำหน้าที่ดังกล่าว อันนี้นะคะเป็นข้อถกเถียงว่าทำไมเอาต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนี้ เข้ามาเป็นผู้เชี่ยวชาญเข้ามาเป็นองค์กรผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทีนี้ก็เป็นข้อถกเถียงกันอยู่แต่ว่า ในเมื่อกฎหมายยังไม่แก้นะคะก็ยังใช้ตามนี้แหละค่ะอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญองค์กรจากต่างประเทศได้ ก็อาจจะ เข้ามาเกี่ยวข้องในเวลาที่เราจะส่งออกไหมนะคะก็ต้องพูดไว้กว้างเหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดอะไรต่างๆนะคะบัญชีว่ามีใครบ้างอะไรยังไงก็คงจะมีการควบคุมกันอยู่นะคะว่าคุณจะมาตั้งใครเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่เข้ามาเนี่ยค่ะประเมินตรวจสอบพิจารณาผลิตภัณฑ์เนี่ย ก็จะต้องมีการขึ้นบัญชีให้ ไว้นะคะจาก สำนักงานคณะกรรมการอย.นะคะ แล้วก็มีการมอบหมายให้ทำหน้าที่โดยเลขาธิการด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยในกรณีเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่เป็นยาแผนไทยอันนี้เขาพูดไว้ในวรรคท้ายนะคะ ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญองค์กรเชี่ยวชาญหน่วยงานของรัฐหรือองค์กรเอกชนในประเทศ อันนี้ในประเทศที่ได้รับการขึ้นบัญชีจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาและเลขาธิการมอบหมายให้ทำหน้าที่ดังกล่าว อันนี้เขาเจาะจงลงไปที่ กรณีที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นยาแผนไทยนะคะอันนี้เฉพาะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญองค์กรหน่วยงานที่อยู่ในประเทศเท่านั้นนะคะอันนี้เกี่ยวกับเราโดยตรงก็มาร์กไว้นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวข้องกับผู้ที่จะทำหน้าที่ประเมินตรวจสอบและพิจารณาผลิตภัณฑ์นะคะ ต่อมานะคะ แต่นี้เขา ก็มีคนบอกไว้เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมในตรวจยาแผนไทยเนี่ย ทำไมเขาไม่ระบุไปเลยว่า ไม่กำหนดลงไปว่าจะต้องจบ หรือมีใบประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมไทยนะคะก็มีข้อถกเถียงข้อ ทักท้วงเหมือนกันนะคะ ตอนที่เขามีการพิจารณากฎหมายนะคะ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยเขาให้เป็นกรณี เขาเอาแค่เป็นองค์กรผู้เชี่ยวชาญหน่วยงาน ของรัฐหรือองค์กรเอกชนในประเทศไว้ก่อนนะคะ ไม่ระบุลงไปถึงขนาดว่า ต้องมีใบประกอบวิชาชีพ แต่การจะคัดผู้เชี่ยวชาญเป็นว่าเขาก็คงจะมีรายละเอียดอยู่นะคะว่า ผู้เชี่ยวชาญนี่จะต้องมี ความรู้อะไรยังไงนะคะ ทีนี้มามาตรา 55 เพื่อประโยชน์ในกระบวนการพิจารณาผลิตภัณฑ์นะคะให้รัฐมนตรีโดยคำแนะนำของกรรมการมีอำนาจประกาศกำหนด ดังต่อไปนี้นะคะ เพื่อประโยชน์ในกระบวนการพิจารณาเนาะทีนี้ก็มีกำหนดประกาศในเรื่องของหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขที่จะขึ้นบัญชีผู้เชี่ยวชาญ องค์กรผู้มีผู้เชี่ยวชาญหน่วยงานรัฐ องค์กรเอกชนในประเทศและต่างประเทศ ทั้งนี้ในประกาศเนี่ยต้องกำหนดคุณสมบัติไว้เห็นไหมคะ แล้วก็มาตรฐานการดำเนินงานของบุคคลหน่วยงานหรือองค์กรดังกล่าวนี่แหละค่ะเวลาเราลงรายละเอียดเราก็อาจจะมีการกำหนดคุณสมบัติไว้ก็ได้ในประกาศ ทีนี้ ถ้าขึ้นบัญชีที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาจะจัดเก็บจากผู้เชี่ยวชาญ องค์กรผู้เชี่ยวชาญนะคะ หน่วยงานของรัฐองค์กรเอกชนในประเทศและต่างประเทศให้จัดเก็บได้ ต้องไม่เกินอัตราค่าขึ้นบัญชีสูงสุดนะคะเราก็จะมีอัตราค่าขึ้นบัญชีไว้ทีนี้ถ้าจะจัดเก็บเนี่ยก็จัดเก็บได้แต่ว่าต้องไม่เกินอัตรานะ ทีนี้เนี่ยรัฐมนตรีก็ต้องประกาศใช่ไหมคะว่าจะเก็บเท่าไหร่นะคะ วงเล็บ3ที่จะต้องประกาศก็คือประเภทและค่าใช้จ่ายที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหน่วยงานรัฐ ที่ได้รับมอบให้ทำภารกิจหน้าที่ อำนาจ ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา แล้วแต่กรณีจะจัดเก็บ จากผู้ยื่นคำขอในกระบวนการพิจารณาผลิตภัณฑ์ สมุนไพรต้องจัดเก็บได้ต้องไม่เกินอัตราค่าใช้จ่ายสูงสุดก็แสดงว่าต้องมีประกาศค่าใช้จ่ายที่จะจัดเก็บไว้นะคะโดยรัฐมนตรี แล้วทีนี้เวลาเราจะจัดเก็บเราก็ต้องจัดเก็บได้ ภายในไม่เกินอัตราเขาก็กำหนดอัตราสูงสุดไว้นะคะค่าใช้จ่าย ในกระบวนการที่เราจะขออนุญาตอะไรต่างๆนั่นแหละค่ะ ต้องมีอัตรานะคะ ค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายเนี่ยไว้ตามประกาศให้ชัดเจนนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้ประกาศตัวต่อมาที่ต้องมีก็คือหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขในกระบวนการ ผลิตผลิตภัณฑ์ทั้งนี้เนี่ยให้คำนึงถึงความ การคุ้มครองผู้ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและการรักษาความลับทางการค้าด้วยนะคะ ก็คือทุกอย่างทุกกระบวนการเนี่ยเขาจะต้องประกาศนะคะวิธีการขั้นตอนให้ชัดเจน ทีนี้อัตราค่าขึ้นบัญชีสูงสุดและอัตราค่าใช้จ่ายสูงสุดตามวงเล็บ2วงเล็บ3เนี่ยเมื่อได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแสดงว่าอัตราเนี่ยจะต้องผ่านคณะรัฐมนตรีนะคะ ถึงจะใช้บังคับได้ ประกาศของ รัฐมนตรีต้องถ้าเป็นเรื่องอัตราค่าใช้จ่ายหรือบัญชีค่าใช้จ่าย จะต้องผ่านคณะรัฐมนตรีแล้วถึงจะใช้บังคับนะคะ เพราะว่าจะต้องดูเรื่องของ อะไรคะ ไม่รู้เขาดูอะไรเนาะเขาผ่านขั้นตอนเยอะก็ไปคณะรัฐมนตรีก่อนเลยก็ยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนาะ เราต้องเกี่ยวโยงกับการบริหารหรือนโยบายระดับสูงด้วยนะคะ ทีนี้ประกาศตามวรรคหนึ่งเนี่ยอาจกำหนดให้มีการยกเว้นนะคะยกเว้นหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไข ตามวงเล็บหนึ่งค่าขึ้นบัญชี ตามวงเล็บสองค่าใช้จ่ายวงเล็บสามทั้งหมดหรือบางส่วน หรือจะกำหนดค่าขึ้นบัญชีหรือค่าใช้จ่ายให้แตกต่างไปจาก ตามความจำเป็นและเหมาะสมได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่คนออกประกาศเนาะคนออกประกาศก็คือรัฐมนตรี ยกเว้นก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับความจำเป็นและความเหมาะสม มาตรา56นะคะเงินค่าขึ้นบัญชีที่จัดเก็บได้นะคะ ก็ให้เป็นของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเห็นไหมคะ เข้าอย.นะ สำหรับค่าใช้จ่ายที่จัดเก็บได้ตามมาตรา5วงเล็บ3นะคะให้เป็นของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือหน่วยงานของรัฐที่ได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจ ในหน้าที่อำนาจของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแล้วแต่กรณีโดยไม่ต้องนำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดินและใช้จ่ายเพื่อวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ไม่ต้องนำส่งคลังแต่ก็ใช้จ่ายเพื่ออะไรเพื่อเป็นค่าตอบแทนผู้เชี่ยวชาญองค์กรผู้เชี่ยวชาญเอกชนนะคะ หรือองค์กรเอกชน เป็นค่าตอบแทนนะคะไม่ต้องนำส่ง เป็นเอามาไว้เป็นค่าตอบแทนเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานตามแผนโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเพื่อคุ้มครองผู้บริโภค เป็นค่าใช้จ่ายในการพัฒนาศักยภาพหน่วยงานเจ้าหน้าที่ก็ได้นะคะพัฒนาระบบงานที่เกี่ยวกับกระบวนการ พิจารณาผลิตภัณฑ์สมุนไพรนี่แหละเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานได้ ค่าใช้จ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องและจำเป็นเกี่ยวกับการดำเนินกระบวนการพิจารณาผลิตภัณฑ์สมุนไพรตามที่รัฐมนตรีประกาศได้ แล้วก็มาตราสุดท้ายของหมวดที่7ก็คือ มาตรา57นะคะการรับเงินตามมาตรา55การจ่ายเงินไปเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆตามมาตรา56และการเก็บรักษาเงินให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขที่รัฐมนตรีประกาศโดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลังอันนี้กระทรวงการคลังต้องเห็นชอบนะคะว่าถ้าคุณจะไม่นำส่งเนี่ยคุณจะเอาไปใช้อะไรใช่ไหมคะตัวนี้ต้องรัฐมนตรีประกาศ หลักเกณฑ์นั่นแหละแต่ว่าหลักเกณฑ์นั้นอ่ะ ต้องให้กระทรวงการคลังเห็นชอบด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นหมวดที่7จบหมวดที่7ขึ้น